สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง STAR ASTRO TAROT วิ่งวิ่งวิ่งพลังงานบวกไหมทุกคนเช่นเคยตรงนี้นะคะ ก็ อยากจะเอาพลังงานความรักบวกๆเอา random เอา energy ดีๆมาให้ แล้วก็ลองมาดูเป็น guideline ด้วยว่าคลิปนี้เป็นพลังงานเส้นทางแห่งรักของใครนะคะ เพราะว่าไข่เคยทำคลิปแบบนี้มาตลอดเลย แล้วก็ช่วงหลังยุ่งไม่ได้สามารถที่จะทำได้ ฉะนั้นไข่จะพยายามเอา energy บวกๆมาให้ทุกคนเนาะ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ไข่ด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆจากใจเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รอคอย แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกคนเลยเนาะ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือฝากทุกคนด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะทุกคนตามรายละเอียดที่ไข่มีให้นะคะ แล้วก็รวมถึงการสั่งจองวอลเปเปอร์เสริมดวงด้วยเนาะ ทีนี้ไหนดูหน่อยสิว่าพลังงานความรักสำหรับคนที่เป็นเจ้าของไพ่คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะ นะคะ พลังงานความรัก พลังงานความรักของคุณ กับเนื้อคู่ของพวกคุณ Energy จะเป็นอย่างไร พลังงานความรักของคุณกับ Soulmate พลังงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อยสิ พลังงานความรักของพวกคุณกับ Soulmate พลังงานจะเป็นอย่างไรในคลิปนี้ พลังงานไพ่ชุดนี้เป็นของใครความรักของพวกคุณกับ Soulmate ค่ะ ความรักของพวกคุณกับ Soulmate ในชุดนี้พลังงานจะเป็นอย่างไร พลังงานความรักของพวกคุณกับ Soulmate Energy จะเป็นอย่างไร ว้าว พลังงานไพ่ใน Energy ในวันนี้มีไพ่คนขึ้นมาเยอะมากๆ เยอะมากๆเลยอ่ะ เยอะมากจริง มีคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้นะ ในคลิปวันนี้นะ มีพลังงานที่เป็น Energy ธาตุ น้ำ ราศีกรกฎพิจิกมีน ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ ราศีกรกฎพิจิกมีนที่เป็นธาตุน้ำ แล้วก็ ราศีธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีธาตุลม ราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม เด่นมากๆ แล้วก็ในบางพลังงานตรงนี้มี energy ที่ไข่เห็นไพ่ในกอง ราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ที่เด่นมากๆในพลังงานตรงนี้ ขอดูเลยนะคะว่าพลังงานความรักใน energy คลิปนี้ Love Story ในคลิปนี้พลังงานเป็นยังไง พลังงานคลิป Love Story ในคลิปในวันนี้ พลังงาน energy เป็นยังไงบ้าง ใครมีความรู้สึกว่าใครที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้หรือพลังงานอะไรที่เป็น energy เกี่ยวกับรักในพลังงานตรงนี้ มันมี love is all around you ไม่ว่าคุณจะสามารถสัมผัสได้หรือบางคนเป็น energy ที่เหมือนแบบว่าบางทีคุณอาจจะมองไม่เห็นน่ะ หรืออาจจะไม่รู้ก็ได้อะไรเงี้ยมันมีใครบางคนที่จริงๆแล้วเหมือนแบบ อยู่รอบๆตัวคุณหรือเป็นพลังงานที่เป็น energy เหมือนแบบว่าเป็นความรู้สึกแบบ รัก ความรู้สึกที่ เหมือนเป็น feel ใครบางคนที่อยากจะมีพลังงานแบบว่า ครอบครองอีกฝ่ายหนึ่งมากๆด้วยนะคะอยู่ในอิทธิพลตรงนี้นะ ที่สำคัญคือไข่มีความรู้สึกว่าในพลังงานตรงนี้มันมี energy ไพ่ honesty ด้วย ไพ่มี honesty แล้วด้วยความที่ในวันนี้มันมีพลังงานที่เด่นมากๆคือมันจะเป็นไพ่ที่เป็นไพ่คนที่เป็นไพ่คนถือดาบ ไพ่คนที่มากระดาบแล้วเป็นพลังงานที่มี2ใบซ้ำขึ้นมาด้วยที่เป็น energy อัศวินกับไพ่คิงถือดาบเพราะฉะนั้นคือ ใครมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนตรงเนี้ยตัวคุณเองอ่ะอาจอยากจะสามารถที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่า ใช้ความรักใช้ความรู้สึกและรวมถึงใช้ความจริง ที่สื่อสารกับใครบางคนได้ไม่ว่าจะเป็นใช้ใจพูดความจริงกับใครหรือคุณอยากจะให้ใครบางคนใช้ใจพูดความจริงบางอย่างกับคุณนะคะ ในอิทธิพลตรงนี้ในเจ้าของไพ่พลังงานชุดนี้นะ ขอดูหน่อยสิว่าไพ่ตรงนี้อยากจะบอกอะไรพลังงานความรักในชุดนี้ พลังงานความรักในชุดนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร Love Story ในชุดนี้ความรักของคุณกับพลังงาน Soulmate Energy ตรงนี้พลังงานเป็นอย่างไรนะคะขอดูหน่อยสิ ความรักจะเป็นยังไงในชุดนี้Forgiveness เนี่ยเห็นตั้งแต่ไพ่ Energy ที่มีพลังงานไพ่ใหญ่ใบหนึ่งที่เป็นHierophant ละ คือ <coughs> เขาเรียกว่าคู่รักบางคู่ตรงนี้ soulmate บางคู่ตรงนี้ต้องการในเรื่องของการแบบว่าโอเคคือ ถ้าสมมติว่ามีใครบางคนเหมือนปิดกั้นอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถให้อีกฝ่ายหนึ่งติดต่อได้หรือว่าไม่สามารถให้ใครบางคนแบบเข้ามาคุยกันได้ หรือมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในคู่รักบางคู่ของพลังงานชุดนี้มันจะเป็น energy เหมือน feel ว่า เขาเรียกว่า เธอจะสามารถมีโอกาสที่เหมือนแบบ open up หรือว่า ใช้หัวใจสื่อสารกับฉันใช้ความจริงสื่อสารกับฉันได้ไหมและที่สำคัญคือเป็นบางคู่ที่เหมือนแบบว่าเธอจะสามารถที่จะเหมือนแบบโอเคคือให้อภัยฉันได้หรือเปล่า ในพลังงานชุดนี้นะ มีค่ะ มีเลย มีบางคนที่รู้สึกได้ว่าเหมือนคล้ายๆเป็น feel แบบ ใครบางคนที่ยังมีความรู้สึกเหมือนแบบว่าโอเคคือฉันยังมีความรู้สึกพิเศษกับคนคนนี้ ฉันยังมีความรู้สึกดีๆกับคนคนนี้คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนแบบมี energy ที่เหมือนแบบว่า บริสุทธิ์อะมันมีใจบางคนที่รู้สึกว่าคนคนนี้มีความบริสุทธิ์ใจบางอย่างกับใคร หรือใครบางคนที่รักใครบางคนอย่างบริสุทธิ์ใจนู่นนี่นั่นที่ยังมีอยู่ตรงนี้ในพลังงานเซตนี้ของคลิปนี้ แล้วที่สำคัญคือ อิทธิพลในพลังงานตอนนี้มีใครบางคนที่ต้องการจะสื่อเหมือนเป็น feel แบบว่า ความรู้สึกแบบ ผูกพัน ความรู้สึกแบบ ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ความเป็นความรู้สึกแบบอยากครอบครองใครบางคนบางอย่างมากๆตรงนี้ มีอยู่ในพลังงานนี้ แล้วก็ ต้องบอกอย่างนี้ว่าในเจ้าของไพ่ชุดเนี้ย มันจะมีบางคนบางกรณีที่เหมือนเป็น feel แบบว่า บางครั้งอาจจะไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือติดต่อหรือเข้าถึงกันได้อย่างง่ายดาย บางครั้งบางคนอาจจะมีบางใครที่มีช่วงเวลาที่เย็นชา หรือบางที่บางคนอ่ะอาจจะมีสถานการณ์ความรักที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบว่า คุณน่ะค่อนข้างที่จะเดาใจใครบางคนหรือเข้าถึงใครบางคนยาก หรือบางทีจะงงกับสถานการณ์ความสัมพันธ์บางอย่างในบางช่วงบางขณะด้วยนะคะ ในอิทธิพลของพลังงานตรงนี้นะ ยังมีอยู่ใน energy นี้ ขอดูหน่อยซิว่าในพลังงานนี้ Love Story ในคลิปนี้ มีใครอยากจะฝากบอกอะไรถึงพวกคุณนะคะ Love Story ในคลิปนี้มีใครอยากจะบอกอะไรถึงพวกคุณ มีใครอยากจะฝากบอกอะไรถึงพวกคุณในพลังงานของ Love Story ในชุดนี้ มีใครอยากจะฝากบอกอะไรถึงพวกคุณใน Love Story ตรงนี้บ้าง เนี่ย ใครมีความรู้สึกว่า คือ ต้องบอกอย่างนี้นะ มันมีบางฝ่ายตรงนี้เจ้าของไพ่ชุดเนี้ยที่ emotional แต่ว่าเหมือนแค่กับว่าเลือกที่จะไม่แสดงด้านนั้นออกมาให้อีกคนหนึ่งได้เห็นหรือได้รู้ มันเลยทำให้ไพ่ในวันนี้มันมี energy honesty is essential speak with love and truth speak with each other with feeling with true love with truth และที่สำคัญคือไพ่มีพลังงานนี้ค่ะ I'm going to tell you how I truly feel ไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณเป็นคู่แบบว่าอย่างเช่น เฮ้ยสถานะความสัมพันธ์ของเรายังไม่ไปถึงไหน ฉันยังเหมือนคุยคุยกับเธอ หรือว่าฉันรู้จัก เธอกับฉันรู้จักกัน แล้วยังมีสถานะบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะนู่นนั่นได้ มันเป็น energy ของบางฝ่ายบางคนที่เหมือนแบบรอให้อีกคนหนึ่งอ่ะพูดความรู้สึกจริง ๆ ออกมา ว่าเธอรู้สึกไงกับฉัน ว่าเธอจะยังไงกับฉันนั่นแน่นู่นนี่นั่น กับสองเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ในบางคู่บางกรณีที่เป็น energy เหมือนแบบว่าโอเคคือ ถ้ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างทาง ฉันรอใช้หัวใจและความจริงพูดหรือสื่อสารกับเธออยู่นะ นู่นนี่นั่นอ่ะ แล้วเรายังมีพลังงานบางอย่างที่สามารถที่จะเหมือนแบบ get together กันอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกไพ่ในวันนี้มันจะมี energy หมายถึงกับว่าบางคนน่ะอาจจะต้องมีช่วงเวลาของการที่ดิวกับใครบางคนที่ไม่มีพลังงานหรือไม่มีแรงหรือไม่มี energy ของการ take action บางอย่างนะคะ พยายามเหมือนคล้ายๆกับเข้าใจหรือ open mind กับชีวิตรักของตัวเองหรือ open mind เข้าใจกับ คนต่างๆนานาเหล่านี้ด้วยถ้าคุณมี energy แบบนี้กับใครเนาะเพราะว่ามันจะมี energy เหมือนแบบว่า บางครั้งคนเราอ่ะอาจจะไม่มีแรงกับเรื่องของความรักหรือบางทีอาจจะไม่มีแรงกับ การ take action ถึงใครอาจจะไม่มีแรงกับการสื่อสารถึงใครหรือว่าอาจจะไม่มีแรงกับการที่จะมีเหมือนแบบว่า พลังงาน มาอะไรกับเรื่องของรักๆใคร่ๆหรือมามี energy มีพลังงานกับเราตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือพยายามอดทน พยายามเข้าใจที่สำคัญคือใครจะบอกว่าในวันนี้หลายๆท่านน่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมีเหมือนแค่กับว่า ใจที่มันรู้สึกเบา
รู้สึกสงบ
ในการรอความรักหรืออยากจะมีความรู้สึกใจที่มันสงบในการแบบว่าดึงดูดพลังงานรักดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย พยายามอย่างนี้มันมีไพ่ energy เป็น meditation เพราะว่าอะไรรู้ว่าในวันนี้ไพ่ใบนึงของคุณมันจะมาในทางที่เหมือนแบบว่าบางทีบางคนเนี่ย บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็พยายามที่จะช่วยคุณแต่ในขณะเดียวกันพลังงานความรักของคุณจะต้องเป็นเวลาที่ใช่ด้วยสำหรับบางคนใน energy นี้และที่สำคัญคือ ขอให้ถามขอให้สื่อสารขอให้อธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เขาแบบ ปกป้องรักษาคุ้มครองพวกคุณที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีแล้วบางครั้งบางคนเนี่ย ไปในทางเขาเรียกว่า บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบใจ มันได้คำตอบใจมันแบบว่ารู้สึกสงบใจมันรู้สึกแบบสบายในการรอความรักหรือว่าใจที่มันรู้สึกสงบหรือสบายใจกับการรอคอยใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะในพลังงานในวันนี้ยังมี energy ของคนบางคนหรือคู่บางคู่ตรงนี้ที่เหมือนแบบว่ายังรอโอกาสของการที่สามารถสื่อสารกันหรือบอกความรู้สึกจริงๆได้แต่มันจะมีบางคนที่เหมือนให้กับว่าโอเคคือบางทีอาจจะนิ่งนะบางทีอาจจะเย็นชานะบางทีอาจจะไม่ได้สามารถ action ถึงเธอได้บางทีอาจจะไม่มีแรงกับการทำอะไรให้เธอรู้สึกหรือได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวได้ มันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นให้กำลังใจกับเจ้าของพลังงานในชุดวันนี้นะคะก็ นั่นคือ energy ที่ไข่ต้องการจะเอาพลังงานบวกๆมาให้กับหลายๆท่าน มากๆในวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆและที่สำคัญคือพยายามมีศรัทธาในเรื่องของความรักแล้วก็มีศรัทธาในตัวเองมีศรัทธาในชีวิตที่จะมีความสุขของตัวเราอะไรเงี้ยในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่กับไข่ตรงนี้แล้วก็ ใครต้องการจะคิวดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIZ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ